กลับมาที่ช่วงนี้นะคะ ข้อกฎหมายชัดๆกับทนายวิรัชจัดเต็มเนี่ยวันนี้เป็นเรื่องราวที่เป็นคำถามมาจากทางบ้าน
ค่ะ อืม
ส่งมาคืออยากจะรู้รู้สึกว่าทุกข์ใจมากเลย เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะคะ คือบ้านติดกันเลย
ค่ะ
เขาก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด
ใช่
แต่เผอิญวงจรปิดมันไม่ปิดไปอยู่ในบ้านตัวเองสิคะมันกลายเป็นกล้องวงจรปิดที่หันกล้องเข้ามาที่บ้านของเรา
อืม <chuckles> เออ
นะคะทำให้คือก็รู้หมดเลยว่าความเคลื่อนไหวในบ้านเรามันเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเดินจะนั่งหรือว่าจะทำอะไรภายในบ้านเนี่ยนะคะ
อ่า
บ้านข้างๆเห็นหมดเลย
อืม
แบบนี้เนี่ยก็เลยมีคำถามนะคะ
ค่ะ
ฝากมาถามอาจารย์ค่ะว่าทำได้หรือเปล่านะคะในเรื่องนี้ หรือว่าการติดตั้งกล้องในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ ถือว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัว
ค่ะ
หรือว่าละเมิดสิทธิของเราหรือไม่นะคะ ทางกฎหมายเนี่ยจะมีทางออกให้กับบ้านที่เขาไม่ไม่รู้ว่าโดนทำแบบนี้ไปเพราะอะไรเหมือนกันได้อย่างไงนะคะ
อืม
มีทางออกอย่างไร แล้วก็จะควบคุมเรื่องนี้ได้หรือไม่ค่ะ เราจะไปฟังความเห็นนะคะ จากทนายวิรัชกับช่วงกฎหมายชัดๆกับทนายวิรัชจัดเต็มค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับข้อกฎหมายชัดๆกับทนายวิรัชจัดเต็มนะครับวันนี้ผมทนายวิรัชหวังปิติพาณิชย์นะครับในช่วงก่อนของรายการนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เอ่อ เวลาที่คนที่ใช้กล้องนะครับกล้องวงจรปิดเนี่ยแล้วส่งกล้องเนี่ยไปยังผู้อื่นเนี่ยตรงนี้สามารถทำได้หรือไม่นะครับและกรณีที่ทำอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดความเสียหายเนี่ยผู้ผู้เสียหายเนี่ยสามารถดำเนินคดีอะไรได้บ้างนะครับวันนี้ผมมีคำตอบครับตรงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกล้องกล้องวงจรปิดเนี่ยจริงๆแล้วเขามีไว้เพื่อที่จะเป็นการป้องกันทรัพย์สินตัวเองก็คือเราสามารถที่จะเขาเรียกอะไรส่องมาในในบริเวณที่เราอยู่ในบ้านของเรานะครับหรือว่าในห้องหับของเราเนี่ยตรงนี้สามารถทำได้นะครับแต่ในกรณีที่เป็นการส่องไปบ้านผู้อื่นเนี่ยไปดูความเขาบางทีบ้านผู้อื่นเนี่ยเขามีการ แต่งตัวอาจจะเปลือยกายบ้างหรือว่าเป็นเรื่องสิทธิของเขาตรงนี้เราไม่สามารถทำได้นะครับซึ่งในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็กำหนดงี้ครับว่าการใช้สิทธิ์ของตนเองเนี่ยจะต้องไม่เกินกว่าคนอื่นนะครับคือไปกระทบเทือนกระเทือนผู้อื่นไม่ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการละเมิดตามกฎหมายซึ่งในส่วนนี้นะครับผู้ที่ถูกละเมิดนะครับคืออาจจะเป็นข้างบ้านที่ถูกกล้องเนี่ยส่องไปเนี่ยตรงนี้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเขาเรียกเป็นผู้เสียหายซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยก็กำหนดเอาไว้ว่าผู้ใดจงใจประมาทเลินเล่อทำให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับไม่ว่าเป็นร่างกายหรือว่าทรัพย์สินก็ดีเนี่ยตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะเรียกเรื่องของค่าสินไหมทดแทนนะครับตรงนี้นะครับผู้ที่ถูกส่องโดยกล้องเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีได้นะครับเป็นคดีแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายนะครับและในเมื่อมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายแล้วนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะขอคำคุ้มครองชั่วคราวต่อศาลได้ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยนะครับว่า ขอเอ่อคำขอคุ้มครองชั่วคราวนี่คืออะไร การขอเอ่อคำขอคุ้มครองชั่วคราวตรงนี้เนี่ยสามารถทำได้ตรงที่ว่าเวลาที่มีการส่องกล้องเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยนะครับตรงนี้เราเสียหายเราสามารถที่จะร้องศาลเพื่อขอให้ศาลเนี่ยมีคำบังคับเพื่อให้ให้เขาหยุดการกระทำนั้นนะครับก็คือเราก็จะมีหมายศาลมานะครับแล้วก็บอกกับทางบ้านหลังนั้นว่าคุณห้ามส่องมาตรงนี้นะครับถ้ามีการละเมิดตรงนี้เนี่ยศาลก็สามารถลงโทษเป็นคดีอาญาได้ซึ่งนี้ก็จะชัดเจนนะครับพอเวลาเราฟ้องแล้วเราก็เรียกค่าเสียหายว่าเราเสียหายยังไงนะครับเอาชัดๆเลยนะครับว่าสรุปนะครับ การที่ จะนำกล้องเนี่ยกล้องเอ่อไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือกล้องต่างๆนี่นะครับส่องไปยังบ้านผู้อื่นเนี่ยไม่สามารถทำได้และถ้ากระทำแล้วนะครับผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะครับสามารถที่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายแล้วก็สามารถขอให้ศาลมีคำคุ้มครองชั่วคราวและบังคับให้ผู้นั้นเนี่ยหยุดการกระทำนั้นได้ดังนั้นนะครับอยากจะบอกให้กับทุกคนนะครับที่เวลาเราจะใช้กล้องนะครับเพื่อจะไปส่องคนอื่นนะครับตรงนี้ไม่สามารถทำได้และถ้าทำได้ตรงนี้นะครับคุณอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีไม่ว่าทางแพ่งหรือถ้าเป็นกรณีที่เป็นคดีอาญาก็สามารถดำเนินการได้นะครับ แล้วกลับมาพบกับข้อกฎหมายชัดๆกับทนายวิรัชได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
เรื่องราวของกฎหมายนะคะฝากเอาไว้ค่ะให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันแบบนี้แล้วถ้าเกิดมีเรื่องอะไรนะคะเกี่ยวกับกฎหมายที่อยากจะปรึกษาค่ะก็
ค่ะ อืม
ฝากผ่านรายการของเรามาได้จะได้ปรึกษากับทนายวิรัชของเราค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ กลับมาติดตามกันต่อค่ะ ช่วงหน้ากับสน.บานเย็นค่ะ